เมาคีไม่ใช่แบบนี้เหรอคะ
รีบเดินดิพวกมึงอ่ะ
ยังไงคะ
อ้าว
เมื่อกี้ไงคะ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยน้องๆพี่ฟังนะเว้ยพี่สันเขา
เอาเหรอ ใครอ่ะ
นี่เหรอรุ่นน้องปี1เฮ้ยนี่อีปลากระเบนน้ำเค็มเลยเนี่ย หน้าตาเหมือนปลากระเบนน้ำเค็มมาก
เดี๋ยวกูถามพวกมึงหน่อยสิ
ไอหัวล้านนี่ไม่รู้เป็นใคร
กูถามอะไรหน่อยได้ไหม พวกมึงเป็นรุ่นพี่หรือเป็นขี้เหล้า
ขี้เหล้า
โอ้ย
เฮ้ยมันพวกนี้มันเฟี้ยวว่ะ
เธอว่าไหม ไอ้ที่เดินมา
เฮ้ยพี่จะบอกให้นะเว้ย การที่เข้ามาเป็นนิสิตของมหาลัยเนี่ยอย่าคุยกันดิ
ฟังรุ่นพี่หน่อยดิวะ
นี่พวกน้องอยากจะลองของเหรอฮะ อยากลองของเหรอ
พี่อย่าไปทำมันอีปลากระเบนน้ำจืด
มึงกับกูรุ่นเดียวกัน
อ๋อเหรอ
มึงไอ้ปลาเค็งอ่ะ
เฮ้ยน้อง
อย่าไปทำมันเลย
นี่น้องขนาดน้องเป็นรุ่นน้องน้องยัง ว่ารุ่นพี่ขนาดนี้น้องกล้าชี้หน้าเขาได้ไง
ขอโทษค่ะพอดีว่าเพื่อนหนูหมอใหญ่
หงอใหญ่คือเลย
อยู่ดีๆเมื่อกี้พี่แอบเห็นน้องๆพี่สันทนาการเขาพาร้องเขาพาเต้น น้องๆไม่สนใจเลยเมื่อกี้
ใช่
เอาไงกับมันดีวะ
ไอ้คนนี้พิเศษมาก
ผมถามรุ่นพี่ก่อนได้ไหมครับว่าเมื่อกี้เขาให้เต้นเพลงอะไร
พูดแล้วก็ข่มขืนแม่งเลยไป คนละคนเลยไป
เดี๋ยวปล่อยมันมาสิว่ามันจะข่มขืนใครปล่อยมาสิ
กูข่มขืนนี่ที่หนึ่งนี่กูข่มขืนนี่เอ้าอย่าเดี๋ยว
เอาแมวจะไปนอนลงไปเนี่ย
เอาเจ็ดที่สองคน
เฮ้ยพอแล้ว
เฮ้ยไอ้วัด
พอแล้ว
เอ้ยน้องคนนี้ไม่มันสนใจไอ้ เบสเพื่อนเราเป็นพิเศษว่ะ
คนไหนวะ
อะไรน่ะสายนนท์น่ะ อ๋อสายแนน
โอ้ยไอ้นี่สายตาไม่ค่อยดี
สายไม่ค่อยดี
เฮ้ยมึงดูดีแล้วหรือยังวะมันสนใจไอ้เบสจริงๆเหรอ
สองคนที่มันร้องด่าเรา
เฮ้ยกูอยากรู้ว่า
ไม่ชอบขี้หน้ามากเลย
มึงบังกล้องกูเพื่อน
ไม่รู้น่าเกลียดน่ากลัว
นี่มึงจะพูดว่าอีสายแนนสนใจไอ้เบสเหรอวะ ไอ้นี่มันต้องเรียนช้ำชั้นเนี่ยหน้ามันแก่มาก มึงเป็นเด็กปีหนึ่งอยากเฟี้ยวไอ้สัตว์เอ้ย
สายแนนเธอมีคนในใจอยู่หรือเปล่าวะ
เฮ้ยไปถามจังหวัดไปนี่เพื่อน
ฮะ
ถามจังหวัดไปดิมันอยู่จังหวัดไหนบ้าง
มึงลองเข้าไปพูดสิว่ามันชอบมึงจริงหรือเปล่า
น้องสาว
พี่คนนี้น่ารักกูไม่กล้าคุยกับมัน
อะไร
กูไม่กล้าคุยกับเขาอะมึง
เราต้องมีคำคมไว้เพื่อน
เอายังไง
น้องอย่ายิ้มแบบนี้ พี่จะบอกเลยนะ ถ้าไม่อยากเจ็บจิ้มอย่ายิ้มให้พี่
พี่คะ
อะไร
ข่มขืน
ตัวนี้สายข่มขืนว่ะ
เอาให้ตอบกลับมาดิตอบกลับมาดิ
ถ้าไม่อยากเจ็บจู อย่ายิ้มให้หนู
มันคือมาของจองกันเลยวะ
นี่มันลงสระอูอยู่
โอเค
เฮ้ยพ่อ
เฮ้ยไอ้น้องๆพวกนี้มันรู้หรือเปล่าว่าเราเป็นรุ่นพี่
มันรู้อยู่แล้ว
มันเล่นลิ้นนะเว้ยพวกเนี้ย
แต่รุ่นพี่นี่แหละน้องๆพวกเนี้ย
มันคิดว่าพวกเราเป็นขี้เหล้ามาตอนเนี้ย
มันคิดว่า
นี้เหมือน
มันกูเหมือนตรงไหนวะ
นักเลงชิบหายเลยพวกนี้อะไรวะ
มึงหุบปากไปเลยอีตี
เฮ้ย นี่เถียงรุ่นพี่เหรอวะ เรียกคณะอะไรเนี่ย นิเทศศาสตร์ ทำไมถึงอะไรทำอะไรโดนดานให้คิดถึงนิเทศศาสตร์
สู้เป็นอย่างสู
เอ้าก็การแสดง
ไปจริงแล้ว
ชอบเขาจริงเหรอ
น้องหมอบ
ชอบอ่ะก็อยากได้แบบนี้อ่ะอยากได้แบบนี้
อยากได้หูดังมือปืนเหมือนสายเนียน
เฮ้ยเบสมันชอบเองจริงว่ะ
พี่ก็อยากจะบอกอยู่ว่า พี่ก็โสดมานานแล้วของขาดมานานด้วย
พร้อมค่ะ
บูเป้าหมายมีไว้พุ่งชน
เก็บยิ้มไว้ยิ้มกับคนที่ใช่
อะไร
มาใหม่เรื่อยๆค่ะคำคม
เวลาที่เธอยิ้ม
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้จะเอาแบบนี้จะเอาแบบนี้